เอาไปหมดเลย
สวัสดีค่ะทุกคนสุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ นี่ไงเดี๋ยวเอากลับกล้องไม่ได้อ่ะวิตามาโชว์ตรงนี้สิดูกระทงวิตานะคะ
มันไม่ได้ไม่ได้
โชว์ตรงหน้ากล้องไม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะพาวิตาไปลอยกระทงกันนะคะ ทุกคน
สวยเนาะ
สวยสวยทำเองใช่ไหม
ทำเองหมดเลยแม่
วันนี้เราจะไปกับ
ทำเองหมดเลย
อ๋อทำเองเดี๋ยวแม่ค่อยไปถ่าย เราจะไปลอยกระทงกับสายลุงสายน้ำแล้วก็แม่แดงนะคะ
อ๋อเขาจะไปด้วยใช่ไหม
ใช่เพื่อนฝาแฝดของเราเราจะไปที่เดอะโขงนะคะ ทุกคน
ฮะ
ไปเดอะโขงแม่นัดกับแม่แดงไว้แล้ว ดีไหม
ไม่ดี
ไปเดอะโขงเดอะโขงแลโขงด้วยกันนั่นแหละ
ไหนบอกจะไปนี่ไง
ก็นี่แหละ
เขาจัดอยู่ร้านดอกจาน
ลานดอกจานมันไม่มีที่จอดรถนะลูก คนมันเยอะตอนเย็นเขาจะมากันพวกวัยรุ่นอะไรแม่กลัวรถออกไม่ได้ ไม่มีที่จอดรถจะไปตรงนั้นแหละเพราะว่าเขามีเดอะโขงมันมีจักรยานไงแม่จะพาไปปั่นจักรยานอะไรด้วย เปลี่ยนรองเท้าแตะก็ได้นะลูกรองเท้าแตะอยู่ รองเท้าแตะอยู่ข้างหลังรถนะเห็นไหม
เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรสิ
นี่นะคะ ทุกคนคือเส้นทางที่เราจะไปกันนะคะ แม่ถ่ายวิดีโออยู่
เดี๋ยวตกได้
แม่แดงตาม ก้นกันมานะคะ กับสายลุงสายน้ำนะคะ ขามาก็แวะก็ได้นะลูกมันผ่านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มาจากเดอะโขงมันผ่านลานดอกจาน
เอาแวะ โอเคจบ
จะมาแวะซื้ออะไรไปดูซิเขาจะมีของขายหรือเขาจะปิดถนนตรงนั้นไหมแม่ก็ยังไม่รู้เลย เพราะแม่ยังไม่ได้เข้าไป
มี ครู
ครูว่ายังไง
บอกว่ามีครูบอกว่ามีแวะ
มีงานใช่ไหม
ใช่แวะ
อ๋อโอเคโอเค ถ้ามีงานก็ค่อยแวะ แม่ เดี๋ยวทุกคน ไปอยู่ตรงนั้นไม่นานแม่ว่าจะพาไปปั่นจักรยานเล่นอยู่เดอะโขง
แต่กระทงไปรอที่นั่นนะ
กระทงทำไมไม่ลอยเดอะโขง ถ้าจะลอยลานดอกจานแม่บอกวิตาไว้เลยนะว่าลานดอกจานคนจะเยอะมาก
อ่า
แล้วมันค่ำแม่จะไม่อยู่ค่ำเพราะว่ามันอันตราย บ้านเราอยู่ไกลนะกว่าที่แม่จะขับรถกลับไปถึงบ้าน นี่คือตัวเมืองเขมราฐนะคะ ทุกคนเป็นเมืองเล็กๆแต่อบอุ่นนะคะ ว่าจะอัพสมุดก็ลืมอีกแล้ว เราจะพาไปชมวิว แม่น้ำโขงกันนะคะทุกคน เราจะไปเส้นเลาะโขงนะคะวันนี้ เพราะว่าเดอะโขงกับแลโขงเขาก็จัดงานเหมือนกัน
เหรอ จัดงานไหม
จัดงานก็คือคนที่ไปกินอาหารไปกินข้าวก็สามารถ แม่ว่ายิ่งสวยเขาจะมีไฟมีอะไรด้วย
เหรอ
ประดับประดาใช่ ลานดอกจานนะมันเป็นคนหมู่มากนะลูกมันเป็นคนมาหลากหลาย
ไม่เป็นไร
แต่ว่าเดอะโขงกับแลโขงก็คือจะเป็นส่วนตัวก็เลือกเอาว่าจะชอบ แบบไหน
ร้านดอกจาน
นี่ก็จะผ่านอยู่แล้ว ถ้าขามาก็ต้อง มา เขามาเที่ยวเขมราฐกันมั้งนี่ ขามาก็คือจะต้องมาจอดแถวเทศบาล ต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะมีที่จอดรถไหม ตอนนี้กี่โมงบ่ายสอง กว่าๆ เส้นนี้ก็คือเป็นถนนคนเดินนะคะทุกคนที่มีธงเนาะ ถนนคนเดิน ทั้งซอยเลยนะคะ วันปกติก็คือไม่ได้มีอะไรเนาะทุกคน แต่ถ้าเป็นวันเสาร์ก็คือ นี่ไงเทียนพรรษา นี่ เทียนพรรษา เห็นไหมทุกคน เห็นนิดนึงเนาะ ขับรถอยู่ก็เลยหันกล้องไปไม่ถนัดนะคะ แซงก่อนนะ
มันลอยได้ยังไงแม่มันมีประตูกั้นไว้
ที่ไหน
เดอะโขง
เขามีบันไดลงไป วิตาไม่เห็นบันได มันมีบันไดตรงเดอะโขงแล้วก็แลโขง เขาทำบันไดมีงานเขาเป็นร้านอาหารใหญ่อะเวลามีงานอย่างนี้เขาก็ต้องประดับประดาทำทางลงให้สวยงาม ไปดูสิไม่เชื่อ
อืม
ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกคน แถวนี้เขากำลังสร้างโรงแรมนะคะ ทุกคนข้างๆก็คือจะเป็นริมโขง ข้างๆซ้ายมือก็คือจะเป็นโซนโรงแรมห้องพักรีสอร์ทนะคะทุกคน แต่จะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะไม่ได้หันกล้องไป นี่แหละก็จะเห็นป้ายตามนี้นะทุกคน เป็นโซนที่พักนะคะ สามารถเลือกได้ ตามความชอบนะคะ เราจะมากับสายลมสายน้ำแล้วก็แม่แดงนะคะ เราไม่ได้ออกงานด้วยกันนานแล้วนะคะ เพราะว่า ต่างคนก็ บ้านอยู่ไกลเนาะทุกคนเรามาเรียนในตัวเมือง ต่างคนต่างบ้านอยู่ไกล ถ้าลูกเลิกไวเราถึงจะได้มีเวลา นัดกันมาเจอกันนะคะ มาจอยกัน ถึงแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะเลือกเดอะโขงนะคะ เรามาพักที่นี่บ่อยแล้วนะคะ
อืมเสียดายไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำเลย
มันว่ายไม่ได้นะลูกอากาศมันหนาว จะมาว่ายยังไง
ร้อน
ถึงแล้วนะคะ พนักงานเขาดูว่าเราจะมาว่ายน้ำหรือจะมาอะไร เอออึบอึบอึบ
เขาให้ลอยเหรอ
เขาให้ลอยได้ ถ้าใครอยากลอย ก็ลอย ถ้าใครไม่อยากลอยก็ไม่เป็นไร แล้วแต่ที่สบายใจของใครของมันนะคะ
อืม อืม
ถึงแล้วนะคะทุกคน อ่ะลงไปสิลูกจะเอาใส่ถุงเหรอ กระเป๋าอะไรนะ กระเป๋านี่มาจากไหนนี่ นี่
เอาอยู่ที่บ้านเอามา
เหรอซื้อแล้วเหรอ ถึงแล้วนะคะทุกคน ไป
ก็ขนมที่มันมีของแถม
จะพาไปดู วิวโขง อึบ เอาคือห่อนแถวบัดนี่ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวว่าจะพาเด็กหน่อยมานั่งโซนคาเฟ่ค่ะ ค่ะ ไป <laughs> อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวแม่จะใช่ไหมเขาอะ
บ่อยู่บ่
นั่นไหนบ่กินกาแฟ
อ๋อค่ะค่ะ
แม่เดี๋ยว
ดอกบ่เอา
ฮะ
จะใช่ไหมไม่มีใครถือลงมาเลย
ทางนี้ไม่เอากาแฟหรอกไม่กินกินข้าวปงข้าวผัดแล้วลูกเนาะ
อ่ะ
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมูอะไรแล้วแต่ลูกเลยไปดูเมนูก่อน
วิตา ถ้าวิตาอยากลอยวิตาก็ลอย ถ้าไม่อยากลอยก็ไม่ต้องลอย เอาใส่ไว้ในนั้น เอาใส่ไว้ในนั้น ลอยได้ แล้วแต่ว่าใครอยากลอยไม่อยากลอย
ไม่มีกระทง ไม่มีกระทง
เพราะว่าแม่จะไม่แม่จะพาแวะแล้วแม่จะไม่พาลงไปนะ ลานดอกจานนะเพิ่นอยากไปลานดอกจานเพราะว่าคุณครูว่าเขาจัดงานอยู่หันแม่ก็เลยว่าคนมันหลายถ้าจะลอยก็คือลอยอยู่นี่ความหมายของแม่
อืม เลยหนูจอดรถแล้วหนูอยากไปแอเรียแม่ก็เลยว่าทำไมหนูไม่พูดตั้งแต่อยู่โรงเรียน
บ่ ตั้งแต่แรกใช่ไหม
มาถึงแล้วแม่แบบ
โอ้เพิ่นอยากไปแอเรีย
ไม่เป็นไรเพิ่นว่า
อืม
โอ้จัง
แล้วสูงขึ้นเลยนะ
สูงกว่าแม่ละ
อืม
อยาก iPad
เอามาเอามา
นั่นแหละคุยกันเมื่อเช้าที่ข้อยเว้าให้เจ้าฟังอะนะวันนี้เจ้าว่าสิไปไสที่ข้อยว่าน่ะ
เดี๋ยวของแม่จะร่วง โอ้เออก็บ่ได้คุยกันแต่แรก
เจ้าวันเสาร์เออ
อืม
เขาบ่บอกเนาะก็เลยบ่บอกแม่จะอยู่โรงเรียนแม่ก็ว่าแม่นบ่ล่ะแม่บ่ว่าอิหยัง
อืม บ่มานี่หนึ่งมันจะได้ปั่นจักรยานคือเจ้าว่า
บ่ให้เขากินข้าวผัดข้าวหยังแล้วก็แล้วเพราะว่าข้อยเจ้าสิไปอันนั้นต่อแม่นบ่ข้อยคือข้อยก็สิออกจากนี้ข้อยสิเมือ
อืม แม่นๆ เออข้อยสิพาเลาแวะจักคราว
เลี้ยงโดนัทนั่น
ข้อยสิพาเลาแวะจักคราวแล้วข้อยก็ มีสระว่ายน้ำนะทุกคน จักมื้อเราพากันนัดลูกมาว่ายน้ำเถาะ
เดี๋ยวๆๆๆ
ไปปั่นล่ะโอ๊ยมันแดดร้อนนะลูก
ลุงน้ำลุงน้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา iPad มาให้แม่นะอย่าเอา iPad ไปนั่นอย่างนั้นนะ
แดดร้อนนะคะ
แล้วจะทำยังไงไปสั่งข้าวจักรยานเขาพัง
จะกินข้าวยัง
ไปสั่งข้าวไหมหิวข้าวไหมหนูไม่หิว
ไม่หิวค่ะ
ไปนั่งโซนนู้นปะทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะคอยถ่ายวิดีโอ
แม่ไม่กินข้าวไป
<laughs> นี่แหละริมโขงนะทุกคน
ไหนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
จะปั่นมันยังแดดอยู่นะลูก แดดแรงนะ ไปนั่งก่อนไหม ไปนั่งโซนหุ่นป้าเฮาปะ มันสิเย็นอยู่เด้
ปั่นบ่เป็นที่สิเอาของเขาล้มตะกี้มาก็พี่มีนาเมษาเขาจับให้
เอาแล้วปั่นบ่แล้วเป็นบ่เอา
เขาปั่นแล้วไม่เอื้อยจับให้นะ
ต้องเปลี่ยนกันจับไงลูก เปลี่ยนกันจับ ไป
ปั่นเลยค่ะ
วิตาไปนู่นแล้วนะคะ วิตาไปนู่น ฮีนใจมาก
เอาข้าวผัดอะไรกุ้งหรือหมูอ่ะ
กินข้าวไหมลูกวิตา ไปสั่งเอาข้าว
แม่
อืมหืม ไปเอาอะไรอีก
กระทง
เอามาลอยได้ใช่
ไม่ค่อยเอาค่อยเอา
อ่ะไปค่อยเอาก็มา โอเคทุกคนจะพามาดูบรรยากาศนะคะ
มันจะเหี่ยวไหม
สองคนไม่เหี่ยวไม่ได้เป็นไร ไม่เหี่ยว มาทุกคน อันนี้จะเป็นโซนคาเฟ่เนาะ แต่เราจะนั่งข้างนอกนะคะ เพราะว่าอากาศมันดีมากเนาะทุกคน อากาศดี ไม่ร้อนจะมาร้อนยังไง แม่แดงยังไม่ร้อน อากาศดีมากทุกคน ฮีนใจไหม น้ำโขงลดหลายเนาะ น้ำโขงลดหลายไหม อ่ะไปนั่งลง
งานนี่แหละแล้วมันจะงมเนาะ
เออ
มันยังแดดส่อง
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูมุมสูง มุมสูง เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ จะพาไปดูมุมสูง ไปนั่งกับแม่แดงไป นี่ มุมสูง เอาบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงมาฝากนะคะทุกคน ประมาณนี้แหละ เราพาเด็กๆมา เพราะว่าวันนี้เด็กๆเลิกไวนะคะ ปั่นจักรยานแล้วนะ สองคน ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวรอแม่แดงสั่งอาหารก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ลากันไปกับวิวแม่น้ำโขงสวยๆนะคะ